ครับนี่ก็จะเป็นแหล่งวัตถุดิบนะครับในการ ผลิต อาหารหมูต้นทุนต่ำนะครับผม มีตลอดทั้งปีนะครับ บ่แป้วบ่หยังเลยนะครับนี่ มีหลายครับเป็นบอนนะครับบอนหวานนะครับผม บอนหวานเลยครับ ต้มง่ายนะครับผม ที่ผมเคยเฮ็ดคลิปไปเบิ่งนะครับ ให้คลิปหลายๆคลิปเลยละเนาะครับเนาะ เราจะพามาเบิ่งวัตถุดิบนะครับผม นี่นะครับการเลี้ยงหมูก็คือต้นทุนของมันก็คืออยู่ที่อาหารนะครับ เป็นส่วนหลายเนาะครับเนาะ นี่คือบอดนะครับ เป็นอีกส่วนหนึ่งในการ ช่วยนะครับในการ เฮ็ดให้เฮา ลดต้นทุนนะครับ เพิ่มกำไรนะครับผม ก็พามาเบิ่งนะครับ ว่ามัน หลายส่ำใดนะครับเนาะแถวบ้านพี่น้องหลายแนวนี้บ่เนาะ <laughs> ครับผม ก็เอามาเบิ่งให้เบิ่งกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ